สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไปสวนป่าหิมพานต์ใกล้ทะเลที่บางแสน ฟังไม่ผิดหรอกนะ มีสวนป่าจริงๆ ที่ Vonnaphacafe ค่ะ คาเฟ่อยู่ใกล้หาดวอนนภา บางแสนจังหวัดชลบุรี เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ช่วงเดือนมีนาคมปี หกหก นี้เอง ทางร้านเขาฟูมฟักต้นไม้ใบหญ้าให้เขียวขจีได้ขนาดนี้มานานถึง สาม ปีเชียวนะ เอาใจคนสายคาเฟ่แนวธรรมชาติสุดๆ ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ ให้ฟีลสวนป่าหิมพานต์สุดร่มรื่น อบอวลไปด้วยสายหมอกลอยละล่อง ไม่ว่าข้างนอกจะร้อนขนาดไหน ธรรมชาติที่นี่จะทำให้เพื่อนๆเย็นสบายค่ะ โอ้ยฟินกับธรรมชาติสุดๆไปเลยนะ มุมนี้คือมุมน้ำตกจำลองที่ฟังเสียงน้ำไหลแล้ว รู้สึกถึงความเย็นสบายอารมณ์กันเลยทีเดียวนะ ลองฟังกันดูนะคะเพื่อนๆ หลังจากชมน้ำตกแล้วนะ เราก็เข้ามาภายในร้านกันค่ะ ที่นั่งก็จะแบบให้มองเห็นวิวได้นะคะ เป็นวิวสวนป่าด้านนอกนั่นเอง เครื่องดื่มจะมีให้เลือกทั้งแบบ Coffee และ Non Coffee นะ ส่วนเมนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็น Sunrise วอนภา วอน Forest และ Sunrise in the Dark นะคะ ในส่วนของเค้กก็มีให้เลือกหลากหลายรสเลยนะ เพื่อนๆชอบเค้กแบบไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะ เครื่องดื่มที่เราเลือกมาเป็นโคโค่มัทฉะนะคะ ก็คือมัทฉะมะพร้าวนั่นเองค่ะ รสชาติคือหอมชาเขียวแล้วก็ได้ความหวานจากมะพร้าวนะคะ อิ่มแล้วก็ออกมาเดินย่อยชมธรรมชาติกันค่ะ เพื่อนๆสามารถนำเครื่องดื่มและเค้กมาทานในสวนป่าได้นะ จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆด้วย เพราะว่ามีที่นั่งให้เลือกนั่งหลากหลายมุมเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าเรานะไม่ต้องไปไกลถึงในป่า ก็สามารถสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ได้ เหมาะกับการหลีกหนีความวุ่นวาย มาหลบพักผ่อนในมุมธรรมชาติ ทำให้รู้สึกสดชื่นหายเหนื่อยไปเลยนะ มุมปลาคาร์ฟคือมุมที่ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ น้องปลาคาร์ฟคือน่ารักว่ายมาทักทายด้วย ดูเพลินมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศสวนป่าหิมพานต์แบบนี้นะคะ แนะนำมาเช็คอินเลยที่ Vonnaphacafe คาเฟ่บางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ